วันนี้วันที่หก เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ จะพาไป ชมสวนนะ ก็จะรกๆหน่อยนะ เนื่องจาก หน้าฝนนะครับ ไม่มียังไม่มีเวลามาตัดหญ้า น่าจะฝนตกลมแรงนะ ขนาดเก้าอี้ยัง ตก แตงไทยนะ น่าลูกนี้น่าจะสุกแล้วนะ เดี๋ยวเก็บไปกินได้แล้ว อันนี้ถั่วพูนะ ก็ ยังไม่ออกดอกออกฝักนะ โอ้ อันนี้ถั่วนะ วายหมดแล้วนะ โอ้ ได้ดอกอัญชันมา ดอกใหญ่มาก ดอกอัญชัน นี่คือสิ่งที่ต้องการนะ คืออัญชันนะ ที่ทำค้างไว้นี่ ข้าวโพดนะ ข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะครับ อันนั้นก็ตะไคร้นะครับ ก็เป็นสวนโสมนะ ปลูกโสมไว้นะครับ ไหนดูแนวข้าวโพดก่อน นี่ข้าวโพด ข้าวโพดนะ ก็มีตะไคร้แซมๆขึ้นมานะครับ ก็มีบางต้นที่ตายไปนะ ต้นอยู่ ต้นที่อยู่ก็จะสูงขึ้นมาใหญ่ขึ้นมานะ นี่สวนโสม ที่ปลูกไว้นะครับ ก็เยอะหนาแน่นขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูข้าวโพดหน่อย ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดก็ใหญ่ขึ้นมาเหมือนกัน ฝรั่ง ไม่ได้เข้ามา อาทิตย์หนึ่งแล้วนะในสวนนะ นี่สภาพก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อืม ทำค้างไว้ให้ อัญชันนะ ทำค้างไว้ให้อัญชันตายนี่ต้นอัญชัน อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็อัญชันนะครับ แสดงว่าโดนลมหรืออะไร ไม่ขึ้นช้าง ตอนนี้มันออกดอกแล้วนะอัญชัน ตะไคร้นะครับมันก็เป็นโสม มีน้องใหม่น้องใหม่ในสวนนี้ทุเรียน เป็นน้องใหม่สำหรับสวนนี้ ข้าวโพด ข้าวโพดเป็นไงบ้างข้าวโพด อืม ถั่วฝักยาวก็วายหมดแล้วนะเพราะว่า คงจะหมดอายุของเขาแล้วนะครับ คงต้องหามาปลูกใหม่ นี่ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวอีกพักหนึ่งนะถั่วฝักยาวคงจะต้องปลูกใหม่นะครับ เพราะตอนนี้ก็หมดอายุของเขาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยปล่อยไว้ ปล่อยให้แก่นะเอา เมล็ด ต้นเงาะนะครับ กระเจี๊ยบใหญ่โตมากกระเจี๊ยบ มะละกอ มะละกอก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะมะละกอ โอ้โห นะไม่ได้ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะโดยรกเลยครับตอนนี้เดี๋ยวต้องมา ปรับปรุงใหม่ถอนใหม่ ให้ตำซุ้มตำลึงนะ แล้วก็น้องใหม่ในสวนนี้เขาเอา อัญชันมาเสียบๆไว้ดูว่า เป็นไหมเนาะอัญชันที่มันเสียบๆไว้นะ เป็นไหม อืม ก็เป็นอยู่นะนี่นะฮะ โอเคนะครับเป็นนะครับนี่ กำลังจะเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยดอกอัญชันนะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ ปลูกดอกอัญชันไว้เหมือนกันนะเดี๋ยวดู นะเมาตายครับต้นนี้ ต้นนี้ตาย มีไหม ปลูกไว้กี่ต้นตรงนี้ เงียบนะตรงนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นไหมอัญชัน ก็ดูแล้วเออน่าจะรอดนะครับนี่ เนี่ยพอเริ่มแตกใบอ่อนแล้วนี่ฮะอัญชันแตกใบอ่อนแล้ว น่าจะรอดนะนี่ โอเคครับ นี่นะรอดไหมอัญชันอ๋อรอดนะอันนี้ นะ ตรงนี้ก็ที่สิบเสียบไว้ก็เริ่ม เชิด เริ่มชูใบแล้วนะครับนี่ ก็โอเคนะฝนตกรดน้ำให้เทวดารดน้ำให้นะครับก็รอดนะครับ อืมโอเคครับ